อ่ะต่อครับ
ตัวนี้
คันนี้
ตอนนี้ผมจะอัปเดตเป็นพวกคันใหม่ๆนะครับที่เข้ามาแต่ว่าถ้าบางคันเก่าก็อาจจะ
อ๋อ
ราคาอาจจะปรับเปลี่ยนไปบ้างบางคันก็ผ่านการซ่อมแล้วผ่านการตรวจเช็คแล้วก็อาจจะมีราคาเพิ่มขึ้นแต่ว่า
โอเค
ผมก็พยายามดูแลให้ราคามัน ถูกที่สุดแหละตอนนี้
ครับ
ตัวนี้เพิ่งมา
ตัวนี้เพิ่งมา
ตัวนี้ยูโร FT 90นะครับตัวนี้เครื่องยนต์4สูบเทอร์โบ นะครับมาพร้อมดันหน้าผานหลัง ตัวนี้ จัดราคาไป 290,000 บาทนะครับ
290,000ครับ
ครับได้ดันหน้าผาน3
ดันหน้าผ่าน3 FT 90
ครับ90แรงครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบอินเตอร์
โอ้คันเบิ่มเลย
รถใหญ่ในราคาเบาๆครับตัวนี้ พร้อมใช้งานเลย
290,000นะ
290,000ครับส่งฟรี300โล ถัดมาก็จะเป็น M 9000
M 9000ครับ
M 9000คันนี้ก็ 300,000 ด้านหน้าผ่านหลัง
300,000ดันหน้าผ่านหลัง
ครับ ใช้งานได้ปกติครับตัวนี้
M 9000ครับ มารอบนี้รถไถเยอะนะครับรถไถเยอะมาก
ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นรถไถฟอร์ด
รถไถฟอร์ดครับ
ตัวนี้เป็นฟอร์ด77 75 แรง
ฟอร์ด 75แรง
ครับตัวนี้75แรงก็เอาไป 199,000ครับ ด้านหน้าผ่านหลังพร้อมใช้งาน
199,000 ดันหน้าผ่านหลัง เนี่ยนะ
199,000พร้อมใช้งาน ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น มิตซูบิชิ
มิตซูบิชิ
ครับ
อ๋อ
28แรง ตัวนี้ก็ ตัวรถกับใบดัน ตัวนี้ 80,000 ครับ
80,000
ครับพร้อมใช้งานสองเพลาขับเคลื่อน4ล้อ 80,000 บาท
80,000พร้อมใช้งานนะครับ
ครับ
สองเพลา
สองเพลา
โอ้สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ
เคลื่อน4ล้อครับ
คอมิซูนะ
มิตซู
นี่ครับมีใบดันให้
ใช่ครับ แล้วก็จะมีแมสซี่65ตัวนี้
อันนี้แมสซี่
ครับ แมสซี่65ท่อซ้าย เขาเรียกกัน ตัวนี้ก็
อ๋อเมสซี่65ท่อซ้าย
ครับ
อย่างนี้นะ
ตัวนี้เอาไป 40,000 ครับ สตาร์ทติดขับได้ครับเครื่องหลวม
40,000 ขับได้แต่ว่าเครื่องหลวม
ครับ 40,000 บาท
40,000นะครับคันนี้
ราคานี้สุดคุ้มครับ
แมสซี่
แล้วก็ฝากรถเกี่ยวด้วยรถเกี่ยวคูโบต้า2 คัน 60
อ๋อคันนี้นะ
อันนั้นก็คันละ 120,000 ครับ
คันละ 120,000นี่ครับ
ครับผม
DC 60 2คันนี้นะครับ
ครับแล้วก็
คันละ 120,000สักพัฒนา
สักพัฒนา คันนี้เอา 300,000
อันนี้300,000ครับ
ด่วนเลยครับราคานี้ 300,000 ใกล้ถึงจะถึงหน้าเกี่ยวข้าวอีกแล้ว
ด่วนๆ เอา ขายแบบด่วนๆครับคันนี้300,000 บาท
260ตัวเดิน12 ปั๊ม23
เครื่อง260ตัวเดิน 12ปั๊ม23ครับ
ครับ ครับ
โอ้สเปค
ทุ่ม 2,500
สุดยอดเลย
ด่วนเลยครับราคานี้
สเปคถือว่าสเปคใหญ่นะ300,000 บาทครับด่วนๆ
ถัดมา ก็จะเป็นแมคโคร
แมคโคร
ตัวนี้แมคโคร เป็นยันมา40
ยันมาครับ
ตัวนี้
40
เอา170,000 บาท
170,000
ครับตัวนี้40เป็น control น้ำมันนะครับตัวนี้ แต่ว่าไม่ได้ใส่แบตเตอรี่ไว้เลยไม่ได้ลองให้ดู
ยันมาอ๋อ
แล้วก็จะมาตัวนี้ เป็นฟอร์ด 6,600
ฟอร์ด 6,600
6,600เสื้อลาย
เสื้อลาย
เครื่องยนต์ T3 ครับตัวนี้ อันนี้199,000
199,000
ได้ด้านหน้าผ่านหลัง
นะครับ ด้านหน้าผ่านหลัง
ตามสภาพใช้งานได้ปกติครับ
ใช้งานได้เลย
แล้วก็ เกี่ยว ตัวนี้ก็จะเป็นเกษตรพัฒนา
ตัวนี้นะ
ปลดหนี้ครับ
ตัวนี้เกษตรครับรถเกี่ยวเกษตร
ปลดหนี้ คันนี้300,000พอ
300,000 บาท
ครับ โปรโมชั่นต้อนรับหน้าฝน แล้วก็คันนั้นเอา250,000พอ
คันไหนสักนี่นะติดกัน
จากพัฒนาคันนั้น250,000ครับตัวเดิน200
เนี่ยอันนี้250,000
เครื่อง 6M6 มิตซู
เขะแล้ว อันนี้250,000ครับ เครื่อง 6M61 ครับ
ตัวเดิน200
ตัวเดิน200
ครับ รถไฟฟอร์ด ตัวนี้77
คันนี้ฟอร์ดครับ
อันนี้ก็199,000 บาท
199,000
ครับ ด้านหน้าฝาหลัง
ด้านหน้าผ่านหลังครับ
ครับอันนี้เอกสารซื้อขายนะครับ รถไฟฟอร์ดเพลาเดียวส่วนใหญ่จะเป็นเอกสารสัญญาซื้อขายนะครับไม่ค่อยมีเล่มทะเบียน ครับ
199,000
แล้วก็จะมี
คันนี้ทำอะไรให้แล้วพี่เห็น
ตัวนี้ก็เก็บสีใบมีดครับเก็บสีใบมีดเก็บรั่วซึมกระบอกให้
สีใหม่ๆ อ๋อเก็บสีชุดใบมีด เก็บรูซึม
ครับ
ใช้งานได้เลย
ใช้งานได้ปกติครับ
โอเค
ถัดมาก็จะเป็นรถเกี่ยว DC 105X
คันนี้รถเกียว DC 105X ครับ
ตัวนี้ รถจดทะเบียนปี63นะครับ น่าจะเป็นลากจด แต่ว่า ก็คือเช็คให้พร้อมใช้งานเอาไป500,000
500,000 บาท
เปลี่ยนแท็กให้ใหม่สองข้างเลยครับ
เอาเปลี่ยนล้อแท็กให้ใหม่เลยสองข้าง
อันนี้แท็กไม่สวย เอา500,000 บาท
500,000นะครับ
ครับผม เป็นทะเบียนพร้อม
เปลี่ยนล้อให้ใหม่สองข้างเล่มทะเบียนพร้อมใช้งานเช็คให้ใหม่เลย
ครับ
105X
แล้วก็จะเป็น แมคโคร PC 60
ต่อมาแมคโคร PC 60
60 รุ่น 3 ครับตัวนี้
รุ่น 3 นะ
ครับพร้อมใช้งาน เอาไป 170,000 บาท
170,000ครับ
ครับ
170,000
โซ่สวย บูมอาร์มสวยครับ เครื่องดี ถัดมาก็จะมาเป็น ยูโรอีกตัวหนึ่งครับ FT 90มี2คัน
ยูโร FT 90
ตัวนี้แถมด้านหน้าให้
ด้านหน้าครับ
เอาไป 250,000
250,000
ครับ 250,000 บาท 90 แรง
90 แรง คันใหญ่มากเลยครับ
ครับ
เริ่มเลย9
ราคาโปรโมชั่นครับ ด่วนเลยครับ
นี่นะ มีแค่ด้านหน้าให้นะครับ
ครับคันนี้มีด้านหน้าอย่างเดียว
มีด้านหน้าอย่างเดียว
ครับแล้วก็ ถัดมาก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็น จอห์นเดีย
จอห์นเดียครับ
2030 นะครับตัวนี้ขนาด70แรง เพลาเดียว แถมด้านหน้าให้
อ๋อด้านหน้าครับ
ตัวนี้ก็คิดไป เดี๋ยวแถมด้านหน้าผ่านหลังแล้วกันเอาไป100,000
ด้านหน้าผ่านหลัง
ครับ 100,000 บาท
100,000ครับคันนี้มีด้านหน้าผ่านหลังให้นะ
ครับ
กระโปรงมีไหมพี่กระโปรง
มีครับ
มีนะ
ครับผม
อ๋อ
ฝากระโปรงมีให้เป็น 2030แล้วก็จะมี
ขับได้เลย
ตัวนี้ DC 95
DC 95
ครับ DC 95ตัวนี้ก็พร้อมใช้งานเล่มทะเบียนพร้อม ตัวนี้ เอาไป 320,000 บาท
320,000
ครับตัวนี้ปากคอเลสเรียบร้อยครับผม
นี่ครับ โอ้ปากคอเลสด้วย
เป็นคอสปริงแล้ว
คอสปริง
ครับ เล่มทะเบียนพร้อม
320,000
ครับ
นะครับ
320,000ส่งฟรี300 โล
พร้อมใช้งานเลย
ครับ ก็จะมี สไลด์10 ล้อครับ
สไลด์
ตัวนี้ก็ 800,000 บาทครับ
800,000ครับ
ครับผมเป็นสไลด์ถาดแบก2เพลา เครื่อง380แรงครับ หัวซีรีส์700พร้อมใช้งาน 800,000เล่มทะเบียนพร้อม
800,000นะครับ
ครับเอกสารม.79เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็น DC 70
DC 70
ครับ DC 70ก็ ราคาโปรโมชั่นคันละ 270,000 บาท
270,000
ครับ
มีกี่คันครับตอนนี้
270,000 ตอนนี้ น่าจะมีประมาณ3-4 คันนะครับ
มี 3-4 คัน
พอดีรถเพิ่งมา
อ๋อ
ครับ
รุ่นนี้นะครับ DC 70นะ
ใช่ครับ 70T
ก็
270,000 บาท
คันละ 270,000 ตอนนี้มีอยู่ประมาณ
ครับ
3-4 คัน
ใช่ครับ
ก็มาเลือกดูนะครับตัวนี้
แล้วก็จะมี แมคโครคนใด
แมคโครฮุนได
ครับตัวนี้60รุ่น7
60 รุ่น 7
รุ่น 7เป็นปั๊มนิ้ว control น้ำมันครับผม คันนี้เอกสารอินไว้พร้อม 279,000 บาท
279,000 บาท
มีลายแยกด้วยครับตัวนี้
นี่มีลายแยกครับ
มีลายแยกด้วย เป็นรถประมูล
โอ้รถเกี่ยวเยอะครับ รถเกี่ยวกับรถไถเยอะนะมารอบนี้
ต้อนรับฤดูกาลหน้าที่จะเข้าครับ
อ๋อ จะเข้าสู่หน้าเกี่ยวแล้ว พี่พิทักษ์ก็เลยเอารถเกี่ยวเข้ามาเยอะหน่อย
60
ต่อมาครับ
เฮ้ย DC 68
DC 68
DC 68ตอนนี้เอาไป 160,000 บาท
160,000 บาท
ครับ 160,000 บาท
อันนี้เป็น68นะอุ้มนะครับ
เป็นรถอุ้มครับตามสภาพครับ ขับได้ปกติ
ขับได้
ครับ แล้วก็จะมีรถเกี่ยวเล็กรถเกี่ยวเล็กตัวนั้นก็
รถเกียวเล็กคันนี้
ครับก็ 50,000 บาท
50,000
ครับ
นี่ครับ50,000นะ
แล้วก็จะมีรถตีดิน
รถตีดินข้างหลังนู้นครับ
ก็ตอนนั้นเอาไป 170,000 ไป
170,000นะ
ครับ ยอมโลกไป
ออกหลายคลิปอยู่นะครับรถตีดินคันนี้
ใช้งานได้ปกติครับ
ใช้งานได้เลย170,000นะ
ครับ
ต่อมาครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเกิดเจริญการช่าง
รถเกี่ยว เกิดเจริญ
ครับ ตัวนี้เอาไป 280,000 บาท
280,000แล้วอีกคันละพี่ตัวนี้
ไปแล้วครับ
อ๋อที่จริงมันมีแฝดนะรถคันนี้
ใช่
แต่อีกคันหนึ่งไปแล้ว
ครับ ตัวนี้ 200
เหลือคันเดียวครับตอนนี้
ตัว200ปั๊ม22
ตัวเดิน200ปั๊ม22
เครื่อง210อีซู
เครื่อง210
ครับ
280,000
ครับ แล้วก็จะมีตัวนี้สี่ล้อกลาง
สี่ล้อกลางครับ
โตโยต้า
โตโยต้า
85แรง
85แรง
คันนี้เล่มทะเบียนพร้อม แต่ไม่มีชุดโอนตัวนี้ขาย 80,000 เป็นดัมนะครับ
80,000 บาทดำไหมพี่
ดัมครับ
อ๋อดำด้วยนะ
ใช้งานได้ปกติ
80,000นะ มีชุดเล่มทะเบียนแต่ไม่มีชุดโอน
ครับเป็นรถกรมป่าไม้ครับตัวนี้
80,000ครับดำด้วย
แล้วก็รถเกี่ยว DC 95คันนี้ก็ เอาไป320,000เหมือนกัน
320,000
ครับก็พร้อมใช้งาน
DC 95ครับ
ครับเดี๋ยวเช็คให้พร้อมใช้งาน 320,000 บาท
ใช่เหมือนไอ้คันข้างหน้าไหมพี่
เหมือนกัน
อ๋อราคาเท่ากันเลย
เท่ากัน 320,000เหมือนกัน
อ๋อ DC 95ครับเห็น2คันแล้วราคาเท่ากันเลย
โอเค
320,000
ถัดมาก็จะเป็นแมคโครครับ
แมคโคร
SK 05
SK 05
เทียบเท่า PC 120
โอ้เท่า120เลย
ครับ ตัวนี้ เอาไป 250,000 บาทพร้อมใช้งาน
250,000นี่ครับ
250,000 บาท
โกเบนะ
ครับพร้อมใช้งานโฟบิโก้ ตัวนี้เป็น SK 05
SK 05ประมาณตัว120 พร้อมใช้งานนะครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแคทเทอร์วิล่า
นี่แคทครับ
แคท150ตัวนี้
150
ครับ ตัวนี้150ตัวนี้คิดไป600,000ครับพร้อมใช้งาน
600,000 บาท
ปุ้งกีพอดีเอาไปให้ช่างเขาทำอยู่
อ๋อปุงกีทรงซ่อมอยู่ครับ
พอดีเสร็จงานก็เลยเอามาจอดซ่อมปุ้งกีก่อน ครับ600,000 บาท นี่เป็นฟอร์ด7710นะครับ
ฟอร์ด7710
ครับสองเพลา พร้อมใช้งาน ด้านหน้าผานหลัง ตัวนี้ 350,000 บาท
350,000ครับ
ครับส่งฟรี300 โล
ส่งฟรี300กิโล
ตัวนี้เป็นสองเพลา คาหน้า ZF ครับตัวนี้เอกสารสัญญาซื้อขายนะครับ เครื่องเกียร์ดีเลยตัวนี้ แล้วก็มินิตรงฟง
มิตงฟง
มินิ
มินิ อ๋อมินิตงฟง
มินิตรงฟงตัวนี้ก็ 39,000
39,000
ครับใช้งานได้เลย
ขับได้เลย
ใช่ครับแต่ว่าต้องถ้าใจดีให้ไปเช็คระบบน้ำมัน เชื้อเพลิงมันหน่อย น่าจะเป็นพวกคาบูมันน่าจะ อันนั้นมันจอดนานแต่ว่าสตาร์ทติดขับได้
ใช้น้ำมันเบนซินเหรอพี่
เบนซินครับ
อ๋อเบนซิน
แล้วก็คันสีส้มต้องแฉะ คันสีส้มตัวนั้น 85,000
เอาคันส้มนะครับ 85,000
ครับเล่มทะเบียนพร้อม
นี่นะ มันเป็นรถอะไรพี่ตัวนี้
ตัวนี้เป็นรถอีซูซุ4ล้อกลาง
สี่ล้อกลาง
เครื่องยนต์88แรง ครับ
นี่นะคันส้มครับ ต่อมาครับฟอร์ด
ตัวนี้ก็จะเป็น Ford 77
77
T3 ตัวนี้
T3
เป็นเครื่อง6,600แล้ว
ฟอร์ด
ด้านหน้าพาหลัง
199,000ครับมีหลายคันนะราคานี้เท่ากันเลย
ครับ Ford มีประมาณ 3-4 คันนะครับ
3-4 คันนะ
3-4-5 คันแหละ แล้วก็ อีซูซุคันนี้ลูกค้าจองแล้ว
อันนี้จองแล้ว
ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคูโบต้าตัวนี้95แรงนะครับตัวนี้ ตามสภาพครับแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาว่าขับได้พอดีเข้ามาตี
ตามสภาพ
turn รถอีกคันไป ผมก็ลากขึ้นมาอย่างนี้เลย เป็นรถลานมัน
ยังไม่ได้ลอง
ยังไม่ได้ test ครับ เอาไป 170,000 บาท
170,000
สองเพลาขานงขาหน้าอุปกรณ์อยู่ครบ
สองเพลา
นะครับ
170,000นะครับ
ครับผม
ยังไม่ได้ลอง
แต่ว่า
เจ้าของเก่าบอกขับได้
เจ้าของเขาก็ใช้ได้เขาจอดนาน เนี่ยท้ายก็สวยๆเลยครับ เพราะสังเกตว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถไทยอ่ะมันจะเป็นกระบอกเชือกยกใช่ไหมครับ
ครับ
แต่อันนี้คือรถนอกมันจะเป็นฝาไฮแบบเหมือนกับพ
อ๋อนี่นะ
วกฟอร์ดพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีกระบอกหลัง
ยูโร55แรง
ครับเครื่องยนต์4สูบตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle ด้านหน้าผาหลัง 195,000 บาทครับพร้อมใช้งานเลย
นี่นะ
190,000 บาทฟอร์ด3930 65แรง
65แรงครับ
ตัวนี้เล่มทะเบียนพร้อมครับ ด้านหน้าฝาหลังโรตารี่เอาไป300,000
ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ 300,000 บาท
ครับคานหน้าคาราโลนะตัวนี้
โอ้อุปกรณ์3ชิ้นเลยครับ
ครับ แถมด้านหน้าฝาหลังโรตารี่ให้300,000
ใช้งานได้เลย
บาท
300,000นะ
ครับ ส่งฟรี300 โล
ต่อมาครับ
6 ล้อ KS
คันนี้แมคโคร
6 ล้อ KS ติดแมคโครข้างหลัง
โอ้เป็นอยู่บน 6 ล้อเลย
เป็นเครื่องจักร ครับ ใช้งานคล่องตัวครับตัวนี้ แมคโครก็เทียบเท่า PT 60
โอ้โห
ตัวนี้ก็
แมคโครติด6ล้อครับ
ใช่ครับเลขทะเบียนพร้อม ตัวนี้ก็เอาไป230,000 บาท
230,000เป็น
เครื่อง110
6ล้อติดแมคโครครับ ไปดูได้ไหม นี่ครับ อ๋อเขาจะมีขาตั้งนะครับ
แล้วก็ M5000 2 คันคันละ250,000ด้านหน้าพันหลัง
อันนี้ละพี่ สองคันนี้เหรอ
ใช่ครับ
เนี่ยนะ
250,000ทั้งสองคันเลย
M5000 ครับ มี2คันนะคันละ250,000ด้านหน้าผ่านหลังนี่ครับ M5000 นี่ก็ M5000 คันละ250,000ครับ โอ้รถไถเยอะมากเลย